อ้าว player ศูนย์ไปแล้ว โอ้โห2แต้มยังกินครับ ใจหายวาบ ใจหายวาบ สวัสดีครับ วันนี้ครับกลับมาพบเช่นเคยครับ กับช่อง Databet88 ครับคำเตือนไว้ก่อนเลย การพนันเป็นสิ่งไม่ดีครับ ถ้าเลิกได้เลิก แต่ถ้าเลิกไม่ได้ในเว็บ Databet88 มีให้เล่นนะครับ มาวันนี้จะมาโชว์สูตรกันนะครับ สูตรของ บาคาร่าสูตรนี้เขาบอกเลยว่ามีความแม่นยำถึง 100% นะครับ อันนี้เป็นแสดงเฉพาะช่องไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ห้อง 5 ครับ 405 ครับจากเลขด้านบน มันบอกว่าตาต่อไปนี่คือออก Banker ครับ Banker ตัว B ครับข้างบน B สีแดง บอกว่า Banker แน่นอนครับ ตาต่อไป คือสูตรนี่มันก็ไม่ยากเลยครับ ทั้งสองเนี่ยกระดานมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วก็บอกว่าตาต่อไปจะเป็นอะไร อันนี้คือ AI มันคำนวณออกมาครับ ผมลงตาม AI เลย จัดไป 200 บาทเต็มๆ เน้นๆฮะ มาดูกันว่า จะ work หรือเปล่า จะวิงหรือจะ work ครับ เดี๋ยววิงเลยจังหวะนี้ดูซิเป็นยังไง 200 บาทเข้า Banker หรือเปล่า จัดไปไม่ต้องลีลาเปิดโชว์ไปเลย เอายังไงยังไงเอามาครับ ดึง ดึงสองที เปิดมาแล้ว ได้เท่าไหร่ เอาศูนย์ player ศูนย์ Banker ยังไง เอา Banker 6ครับ โอ้โห ตาแรกตบเน้น200 บาท เอายังเปิดต่อ เอาผมนึกว่า เอ้า โอ้ยยังเปิดต่อ โอ้โหใจหายวาบ ใจหายวาบ เอานึกว่ากินแล้วจะจบ ผมลืมไหมครับ ต้องเปิดอีกใบหนึ่งครับ โอ้ยตายตายตาย ยังดีครับ AI ยังถูกนะครับ เมื่อกี้ก็คือยังได้มาอยู่ ตอนนี้ตาต่อไป AI มันบอกว่า Player ครับ จัดไปเลยครับ 400 บาท ตานี้ ทบไปเลย เมื่อกี้ 200 ตอนนี้ 400 บาท ทบเท่าไปเลยครับ พลังแห่งการทวีคูณนะครับ มาดูซิว่าเป็นยังไง เจ๊นิ่งนะครับ รออีก3 วิ 3 วิจะดูซิว่าพลัง AI 100% นี่มันโหดเวอร์วัง เฟอร์ฟังขนาดไหน เฟอร์ฟังเฟอร์ฟัง มา โพะพะ ยังไง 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 ยังไง7แต้ม7แต้ม player 7แต้มไปแล้วอ่ะ Banker ยังไง โอ้โห เปิด ยังเปิดอีก ยังเปิด โอ้โห กินนิ่มดีครับ อย่างนี้7แต้มกับ0แต้ม player กินนิ่ม โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ละ ตาเมื่อกี้ได้มา200 ตานี้ได้มา400 ได้มา600ครับ600 ผมได้มา600นะครับ จากสูตร AI มา AI บอกว่าตาหน้า banker แน่นอนครับ ยัง 100%อยู่ จัดไปเลย 800 บาท มาที่ลงที่ banker ไปเลยครับ พลังแห่งการทวีคูณอีกแล้วครับ มาดูกัน คือสูตรนี้ผมลองเล่นหลายรอบนะครับ ค่อนข้างจะชัวร์ครับ โอกาสน้อยมากที่จะแบบออกมาผิดนะครับ แต่เพื่อนๆ ถ้าเกิดเล่นได้แล้วก็ต้องแบบว่า ถ้าท่องควรพอบ้างนะครับ ถ้าเกิดไปต่อบางที มันทำให้ความโลภมันอาจจะทำให้เราไปได้ครับ เอาเปิดได้เปิดครับ ยังไง อ้าว player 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 0 player 0 banker ได้มา อ้าว0เท่ากัน คราวนี้เปิดคู่ เปิดคู่โชว์หน่อยเว้ย ยังไง ยังไง ยังไงอ้าว player 0ไปแล้ว banker กินนิ่มดีครับ อย่างนี้ชัวร์ชัวร์หรือเปล่า โอ้โหสองแต้มยังกินครับ โอ้พลังแห่งความ AI ฮะโอ้โหจัดไปครับ บวกอีก800กลายเป็นได้มาทั้งหมด เอาได้มาทั้งหมด1,400ครับ โอ้โหเข้าเต็มเต็มเน้นๆเลย ก็ตามนั้นครับ ใครสนใจสูตรบาคาร่าครับ ก็มีได้ครับสมัครได้ที่เว็บ Databet88 นะครับ